เจ้า GEELY GalaxyM9 มีความยาว 5.205 เมตร กว้าง 1.999 สูง 1.8 ระยะฐานล้อยาว 3.03 เมตร ถ้าเทียบกันกับ PPV ตัวตึงในไทย อย่างน้องคุกกี้ Toyota Fortuner จะพบว่าเจ้า M9 ยาวกว่าถึง 41 เซน กว้างกว่า 14.4 เซน ฐานล้อยาวกว่า 28 เซน แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่า 3 เซนครึ่ง ถือว่าเจ้า M9 มีขนาดใหญ่กว่าเยอะเหมือนกันนะ แต่ความสูงแบบนี้ก็เข้าที่จอดรถได้สบายๆเลยครับ เจ้า Galaxy M9 ใช้แพลตฟอร์มใหม่ของ Geely อย่าง GEA Evo ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ ซึ่งจะประสาน AI เข้ามาช่วยทำให้รถขับขี่ดีขึ้น ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone ด้านหลังแบบ 5 Link ในรุ่นท็อปจะมีช่วงล่างแบบถุงลม Dual Chamber พร้อมโช้คอัพแบบ CCD ปรับความแข็งตามการขับขี่ของเรา รวมถึงมีระบบ Active Magic Carpet ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพถนนล่วงหน้า และปรับช่วงล่างให้นุ่มนวลที่สุดอย่างกับมีพรมวิเศษมารองตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการเบรกหน้าทิ่ม ระบบ Waltz U-Turn ควบคุมแรงบิดล้อหลังเพื่อช่วยให้วงเลี้ยวแคบขึ้น รวมถึงระบบช่วยทรงตัวเมื่อยางแตก แม่เขารองรับเกือบทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียว ขุมพลังของ GEELY GalaxyM9 จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid PHEV สมรรถนะสูงของ Geely อย่าง EMP Gen ใหม่ล่าสุด ประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกำลังสูงสุด 163 แรงม้า 255 นิวตันเมตร ที่เคลมว่ามีประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูงถึง 47.26%ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีให้เลือก 2 แบบ ทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 245 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ทำให้กำลังรวมสูงสุดเมื่อรวมเครื่องยนต์แล้วเพิ่มขึ้นเป็น 408 แรงม้า 605 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ส่วนรุ่นขับ 4 จะเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังอีก 2 ตัว ขนาด 462 แรงม้า 560 นิวตันเมตร จะทำให้กำลังรวมสูงสุดรวมเครื่องยนต์แล้ว กลายเป็น 870 แรงม้าแรงบิดพุ่งขึ้นไปถึง 1,165 นิวตันเมตรกันเลย ส่วนแบตเตอรี่เป็นแบบ LFP จาก CATL ขนาด 18.4 และ 41.46 กิโลวัตต์อาวขึ้นกับรุ่นย่อย วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดถึง 230 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC ของจีน เมื่อน้ำมันเต็มถังรวมกับแบตเต็มก้อนจะวิ่งได้ไกลสุดถึง 1,505 กิโลเมตรในมาตรฐานเดียวกัน และยังรองรับ DC Fast Charge สูงสุด 135 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 30-80%ในเวลาเพียง 15 นาที น้องๆ รถไฟฟ้ากันไปเลย ขุมพลังในรุ่นท็อปขับ 4 ยังทำให้ตัวรถยาว 5 เมตรคันนี้ทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ในเวลาเพียง 4.5 วินาทีด้วยนะครับ